ชาวบ้านชายแดนสระแก้วเตรียมพร้อมรับมือภัยคุกคามอย่างจริงจัง แต่ทำไมการซักซ้อมแผนอพยพจึงสำคัญถึงขนาดนี้ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่เคยคิดถึงความพร้อมล่วงหน้าที่อาจเปลี่ยนชีวิตได้ ในวันที่ 12 ตุลาคม 2568 พลตำรวจเอก ธรรมนูญไม้สนโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในราชอาณาจักร กอรมน ได้ประกาศข่าวสำคัญว่าพลเอกชัย พฤกษ์ด้วงประพัฒน์เสนาธิการทหารบก ในฐานะเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในราชอาณาจักรได้เน้นย้ำนโยบายที่ได้รับมอบหมายจากพลเอก พนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองผู้บัญชาการกอรมน โดยนโยบายนี้ถูกนำเสนอในการประชุมปฐมนิเทศ ผู้บริหารกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรประจำปี 2569 เพื่อเร่งผลักดันให้เกิดการดำเนินงานจริงในพื้นที่โดยเร็วที่สุดโดยเฉพาะการสนับสนุนให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในราชอาณาจักรจากจังหวัดชายแดนร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานด้านความมั่นคง และองค์กรปกครองท้องถิ่น เพื่อเสริมสร้างการปฏิบัติงานในพื้นที่ส่วนหลัง ในวันเดียวกันนั้นเวลา 10.00 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ในตำแหน่ง ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในจังหวัดสระแก้ว ได้เดินทางลงพื้นที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว เพื่อร่วมประชุมกับผู้นำชุมชน และเตรียมการซักซ้อมแผนอพยพสำหรับประชาชนในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้านี่คือ การเตรียมพร้อมที่ช่วยให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น แต่บางคนอาจสงสัยว่าการซักซ้อมแบบนี้จริงๆแล้วมีประสิทธิภาพเพียงพอหรือไม่ การซักซ้อมในครั้งนี้เน้นกลุ่มคนที่อ่อนแอและต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เช่น ผู้สูงอายุผู้ป่วยที่ต้องนอนติดเตียงและเด็กเล็ก ให้พวกเขาได้รับการอพยพเป็นลำดับแรกเสมอ โดยกำหนดเส้นทางและจุดรวมพลอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับเหตุฉุกเฉิน ตรวจสอบอุปกรณ์และความพร้อมทุกด้านอย่างละเอียดถี่ถ้วน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพว่าการเตรียมเส้นทางอพยพชัดเจนนั้นเปรียบเสมือนแผนที่นำทางในชีวิตจริงที่ช่วยให้คุณไม่หลงทางเมื่อ เกิดวิกฤตมันไม่ใช่แค่การวางแผนแต่เป็นการสร้างความมั่นใจในทุกขั้นตอน ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในจังหวัดสระแก้ว ได้กล่าวย้ำว่า ไม่มีใครสามารถคาดการณ์ได้ว่าสถานการณ์ฉุกเฉินจะเกิดขึ้นเมื่อใดแต่การเตรียมความพร้อมล่วงหน้าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้เพราะมันช่วยลดความสูญเสีย และความเจ็บปวดที่อาจเกิดขึ้นได้และนี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้าม การเตรียมตัวไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบต่อชุมชน ทั้งนี้กอรมนยืนยันว่าจะยืนหยัดเคียงข้างประชาชนอย่างแน่วแน่พร้อมบูรณาการหน่วยงานความมั่นคงที่เกี่ยวข้องด้วยความเต็มกำลังรวมถึงส่งกำลังใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่เพื่อให้ทุกคนเชื่อมั่นในความปลอดภัยและความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ที่ผิดปกติซึ่งอาจรวมถึงการจำลองสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนอำเภอโคกสูงที่นำไปสู่การอพยพประชาชนจากอำเภอต่างๆเช่นอำเภอตาพระยาอำเภอโคกสูงอำเภอวัฒนานครและอำเภอคลองหาดไปยังศูนย์พักพิงจังหวัดสระแก้วโดยมีหน่วยงานภาครัฐและท้องถิ่นร่วมดูแลและควบคุมการเคลื่อนย้าย ให้อย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นระหว่างทาง สำหรับกิจกรรมที่บ้านหนองหญ้าแก้ว ตำบลโคกสูง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ในช่วงเช้าของวันนั้น ผู้นำชุมชนได้เริ่มซักซ้อมแผนอพยพตามประกาศของจังหวัดสระแก้ว โดยมีตัวแทนผู้นำชุมชน และชาวบ้านจำนวน 5 คนเข้าร่วมนำ โดยนางสมพรเพชรจิต ผู้ใหญ่บ้านหนองหญ้าแก้ว ซึ่งเป็นผู้ประสานงานหลักพวกเขาสร้างสถานการณ์จำลองด้วยการยกสัมภาระที่เตรียมไว้ใส่กระเป๋าจากนั้นออกจากบ้านไปยังหลุมหลบภัยในชุมชน และเข้าไปหลบภัยในนั้น เพื่อรอสัญญาณปลอดภัย ก่อนจะขึ้นรถ เพื่อเคลื่อนย้ายไปยังศูนย์อพยพที่ทางการจัดเตรียมไว้เพื่อให้เห็นภาพชัด เดินการซักซ้อมนี้เหมือนกับการเล่นบทบาทในชีวิตจริง ที่ช่วยฝึกฝนทักษะ และลดความสับสนเมื่อเกิดเหตุการณ์จริง หลังจากนั้นเมื่อถึงป้ายทางหรือจุดพักพิงชั่วคราวที่ปลอดภัย ในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ชาวบ้านที่ซักซ้อมอพยพมาจะยกกระเป๋าของตนเองลงจากรถและหยุดพักในช่วงเวลาที่กำหนดไว้เช่น ในกรณีของบ้านหนองหญ้าแก้ว การเดินทางจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดพักพิงชั่วคราว ในจังหวัดสระแก้วระยะทาง 98 กิโลเมตร ใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมง 38 นาที 24 วินาทีเท่านั้น นั่นแสดงให้เห็นถึงความรวดเร็ว และประสิทธิภาพของแผนที่วางไว้แต่บางคนอาจถกเถียงว่าการเดินทางในชีวิตจริงอาจเผชิญอุปสรรคมากกว่าการซักซ้อม คุณคิดเช่นนั้นหรือไม่ ต่อไปชาวบ้านได้เข้าไปลงทะเบียนที่จุดอำนวยการโดยนำบัตรประชาชนมาใช้ก่อน จากนั้นถูกแบ่งแยกตามจุดที่จัดเตรียมไว้เช่นจุดสำหรับผู้ป่วยผู้สูงอายุเป็นต้น โดยศูนย์พักพิงชั่วคราวในจังหวัดสระแก้วมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันและฝ่ายความมั่นคงยืนยันว่าพร้อมรับมือหากเกิดสถานการณ์ไม่คาดคิดขึ้นจริง ซึ่งเป็นการสร้างความอุ่นใจให้กับผู้ที่อาจต้องอพยพจริงๆ นางสมพรเพชรจิต ผู้ใหญ่บ้านหนองหญ้าแก้วกล่าวว่าการซักซ้อมวันนั้นเป็นการฝึกทีมผู้นำและชาวบ้านเพื่อทดสอบความพร้อมเมื่อเสร็จแล้ว จะนำไปประชาสัมพันธ์แก่ชาวบ้านทั้งหมด เช่นแจ้งให้รู้เส้นทางที่จะใช้จุดหมายปลายทาง และเตรียมบัตรประชาชนสำหรับเข้าศูนย์พักพิง โดยกลุ่มที่ได้รับการอพยพเป็นลำดับแรกคือกลุ่มเปราะบางเช่น ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุ ซึ่งในชุมชน บ้านหนองหญ้าแก้วมีผู้ป่วยติดเตียง2รายที่ต้องแจ้งความประสงค์ล่วงหน้าว่าจะอพยพ หรือไปอยู่กับญาติส่วนผู้สูงอายุส่วนใหญ่เลือกไปอยู่บ้านญาติเพื่อความสะดวกและอีกส่วนหนึ่งเลือกเฝ้าทรัพย์สินที่บ้านเพื่อไม่ให้เสียหาย นอกจากนี้ในช่วงก่อนเกิดเหตุการณ์ปะทะกันเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาชุมชน เคยซักซ้อมอพยพใหญ่แล้ว และการซักซ้อมครั้งนี้เป็นการทบทวน เพื่อดูว่าชาวบ้านยังมีความรู้เพียงพอ และพร้อมรับมือหรือไม่เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนตื่นตัว โดยชุมชนมีไลน์กลุ่มสำหรับแจ้งข่าวสาร เช่นแจ้งเตรียมข้าวของมีค่าไม่ต้องมากเอกสารสำคัญ และหากหน่วยงานแจ้งให้อพยพจะส่งข้อความในไลน์หมู่บ้านทันที สำหรับการเดินทางรถยนต์ส่วนตัวจะเดินทางล่วงหน้า และผู้ที่ไม่มีรถจะมาจุดรวมพลของหมู่บ้านก่อนจากนั้นไปหลุมหลบภัย และเมื่อปลอดภัยแล้วย้ายไปศูนย์อพยพ โดยในวันซักซ้อมเดินทางด้วยความเร็ว 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อไปถึงจุดหมาย ซึ่งเป็นการจำลองความเป็นจริง เพื่อให้เห็นว่าแผนนี้ใช้งานได้จริง และนี่คือจุดที่อาจเกิดความขัดแย้ง บางคนอาจเห็นว่าการกำหนดความเร็วสูงอาจเสี่ยง ในสถานการณ์จริงแต่โอกาสนี้ช่วยให้เราเรียนรู้และปรับปรุงแผนได้ดีขึ้นคุณเห็นด้วยหรือไม่ นางคิมสิริอรุณวงศ์อายุ 56 ปีชาวบ้าน ในพื้นที่เล่าถึงประสบการณ์ของเธอว่าวันนั้น เธอมาซักซ้อม พร้อมหลานสาว ซึ่งติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และเตรียมเสื้อผ้าใส่กระเป๋าไว้เสมอรวมถึงผ้าขนหนูคู่ใจ ซึ่งเป็นของรักที่ไม่สามารถละเลยได้และวันนั้นเป็นโอกาสดีในการฝึกการอพยพเสมือนจริงให้กับหลานสาวด้วย นางคิมอธิบายต่อว่าก่อนเดินทางมาร่วมซักซ้อม เธอทำทุกอย่างเหมือนชีวิตจริงเช่น เก็บเอกสารสำคัญเสื้อผ้าและยารักษาโรคชาวบ้านในพื้นที่จึงไม่วิตกกังวลมาก เพราะเตรียมพร้อมแล้วแต่สิ่งที่เธอกังวลมากกว่าคือวิถีชีวิตประจำวันเช่นการเลี้ยงวัวหรือเก็บของป่าเพราะไม่สามารถเข้าใกล้พื้นที่ที่กัมพูชายึดครองได้เนื่องจากความเสี่ยงอันตรายและอยากให้รัฐดำเนินการเคลียร์พื้นที่ให้เสร็จโดยเร็วที่สุด เพื่อให้ชาวบ้านกลับไปใช้ชีวิตปกติได้ โดยไม่ต้องกลัวภัยคุกคามจากชายแดน และนี่คือจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่างการเคลียร์พื้นที่ชายแดนควรเป็นความรับผิดชอบของรัฐ หรือชาวบ้านเองต้องปรับตัวเอง หรือบางคนอาจมองว่าการเตรียมอพยพเพียงพอแล้ว โดยไม่ต้องยึดติดกับดินแดนเก่า คุณคิดอย่างไร มาบอกความเห็นกันในคอมเมนต์สิ